โอเค ใช้ได้ อีกสักทีด้วย มันชื่นใจ โอเคครับใช้ได้เลยโอเคครับรู้เรื่องนะครับผม อัปเดต นะครับวันนั้นที่เปลี่ยน เอส ซี วี ไปทีนี้ ซี วี ตัวนู้น อ่ามันก็ขับได้อยู่พักหนึ่งครับทีนี้ มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อาการเหมือนเดิมเลย ทีนี้ก็เลยเอ้าไม่ใช่ตัวนี้ก็เลย มานั่ง ทบทวนใหม่ เนาะทำการบ้านใหม่เลย เครื่องสแกนก็ไม่มีครับทีนี้ ก็เลยคิดตอนแรกคิดว่าไอ้ตัวไอ้ตัวที่เขาส่งมาให้เนี่ยมัน มันเอ่อของไม่ดีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่มันไม่ใช่เขาก็รับประกันให้เราสามเดือนนะครับสามเดือนก็แสดงว่าน่าจะดีอยู่ทีนี้ ก็เลยไปนั่งทำการบ้านมาใหม่ นั่งไล่ ว่ามัน ทีนี้ก็เลยสงสัยครับสงสัยไอ้ตัวนี้ นู่น นั่นไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวเซ็นเซอร์ท้ายราง โอเคครับจะมาอธิบายการทำงานของมันนะ เอ่อเท่าที่ศึกษามานะครับนะ คือไอ้ตัวเนี้ย ที่มันอยู่กับติด เอ่ออยู่ติดกับตูดปั๊มโซล่าเนาะ มันมีหน้าที่ส่งน้ำมัน ไปที่ราง common rail มันเป็นแรงดันสูงเนาะ ทีเนี้ย มันส่งไปตอนแรกผมนึกว่าตัวนี้เสียก็เลยเปลี่ยนไป แล้วก็ มันก็ใช้ได้อยู่พักหนึ่ง แล้วมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมทีนี้ผมก็เลยเอาโอเคถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมก็เลื่อนผ่านตัวนี้ไป แล้วก็มาถึงไอ้ตัวนี้ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงท้ายราง มันมีหน้าที่คอยจับ แรงดัน น้ำมัน ที่อยู่ตรงนี้ครับ ที่จะส่งไปหัวฉีดอะสตาร์ทติดแต่รอบมันจะต่ำมาก เอ่อ รอบการทำงานของเครื่องมันจะไม่ถึงเจ็ดร้อย มันจะอยู่ต่ำมาก ถึงมันสวิงขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยแต่พอเราเหยียบปุ๊บมันรอบมันจะไม่ขึ้นขึ้นไม่เกิน สองพัน พอเราเหยียบค้างไว้เกิน สองพัน ปุ๊บเข็มรอบมันจะตกลงมาเป็นมันจะตกลงมาเอง เออแบบนี้นี่คืออาการนี่เลยคือแสดงว่ามันเหมือนเหมือนน้ำมันมันมามันกักน้ำมันมาแล้วมันปล่อยน้ำมันไหลไป น้ำมันไหลกลับอ่ะ เออมันกักน้ำมันไว้ไม่ได้พอเข็มวัดรอบขึ้นปื้อเราเหยียบขึ้น สองพัน แค่เต็มที่แค่ สองพัน ทีนี้พอเราเหยียบค้างไว้ปุ๊บเข็มมันจะตกลงมาเอง เป็นอย่างนี้ครับ ไอ้ตัวนี้ให้สงสัยว่าไอ้ตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่สามารถกักแรงดันน้ำมัน ให้ไปที่หัวฉีดได้ แล้วก็ ไอตัวนี้ผมซื้อมาเจ็ดร้อยกว่าบาทหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้นานแค่ไหนอันนี้อันนี้ผมเปลี่ยนละ เอ่อเป็นเกลียวใหญ่เกลียวใหญ่นะครับ มันมีเกลียวเล็กก็มีแต่มันต้องใช้อะแดปเตอร์ต่ออีกทีนึงอันนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องแปลงอะไรหรือเปล่าโอเคมาอัปเดตให้ฟังครับ นะ นี่ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู โอเคติดปกติเลยครับ ติดปกติเลย นี่แล้วก็เร่งรอบได้ โอเคเร่งรอบได้ปกตินี่ฟังเสียงเครื่องหน่อย ก็อาการเขกอาการเขกหายครับ หายเลย อาการเขกอาการสั่น ดังตั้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 งนี่หายเลยโอเคเครื่องเดินเรียบเดินนิ่ง โอเค เอ่อ เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้เสีย นะเดี๋ยวรอดูอีกทีว่ามันจะใช้ได้นานมันจะอยู่ได้นานไหมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่ง